กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พวกแสงพวกหยังเลยปรับในความเอา
สายตั้ม วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ ดูของแต่งคร่าวๆ วันนี้เราก็มีนัดพิเศษนะครับ จะมา พามาฟังเสียง อภิเลียนะครับ เนี่ยของสหายสายดุด โคตรหล่อเลยเนี่ย ดูท่อดูท่อ อือหือ
ของเดิมมันไหมากเดิมโรงงานหมดอันนี้แต่งแค่ท่อกับคิวการหม้อน้ำ
ของเดิมจากโรงงานนะ อันนี้แต่งเฉพาะชิวกับ ท่อ ดู อือหือ
โอ้กระจก limited
สหายสายดุด อันนี้อุดกระจก limited เลยนะเนี่ย หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เอามาดูรอบๆคันนะครับ โคตรหล่อเลย นะครับ
โลหน้าตัว
เดี๋ยวเรามาฟังเสียง อาร์ เอส วี โฟร์ นะครับ อันนี้ของ สหายสายดุดฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขนาดรอบเดินเบานะครับเนี่ย โคตรลั่นเลย เทพเจ้าสามตา รอจริง เดี๋ยวฟังเสียงรอบตัด ฮะรอบตัด เออสองสองเกียร์ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ๋อ
ปวด
บอกตรงเลยโคตรลั่นเลย ขี้หูแทบแตก ครับก็ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ให้สายตั้มแล้วก็ ช่องอะไรนะ บัวซุปเปอร์ไบค์เหรอ
โบโบ
โบซุปเปอร์ไบค์นะครับ
เอาไว้ลงเอาไว้ลงเป็นหมกเลยนะเลยเอาไว้เต้า
ก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ